สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านติดมันสาขาพระราม3 เดี๋ยวมาดูบรรยากาศร้านติดมันส์พระราม3 แล้วมากินปิ้งย่างด้วยกันค่ะ ร้านติดมันสาขาพระราม3 อยู่ที่ถนนยานนาวา หรือที่คนแถวนี้เรียกกันว่าถนนสาธุตัดใหม่ อยู่ติดถนนเลยค่ะ ถ้าขับรถมาสังเกตง่ายๆ ด้านหน้าของร้านจะมีสะพานลอยคนข้ามอยู่ เข้ามาภายในร้านบรรยากาศดีมาก วันนี้มาตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยนะคะ ร้านเปิดสี่โมง มาถึงก็ไม่รอช้าเลยค่ะ เข้าไปหยิบตักอาหาร วัตถุดิบทุกอย่างสดสะอาด มีเนื้อสัตว์ให้เลือกหลายแบบเลย และน้ำจิ้มของเขาก็มีหลากหลายชนิดให้เลือก น้ำจิ้มอร่อยทุกแบบเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอสน้ำจิ้มไก่น้ำมะนาว มีข้าวคั่วด้วยนะคะ หยิบตักกินได้ไม่อั้นเลย และที่สำคัญคือไม่จำกัดชั่วโมงด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่ม ไอศกรีม มีป้ายด้วยนะคะ กินเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าต้องกินให้หมด ถ้าไม่หมดโดนปรับนะคะ แก้วน้ำ ข้าวผัดก็มีค่ะ ข้าวผัดอร่อยด้วย โซนน้ำจิ้มนี่มาตักหลายรอบเลยค่ะ เพราะว่ามีหลากหลาย และที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่รสเด็ดมาก ติดใจน้ำจิ้มที่ร้านติดมัน กินปิ้งย่างน้ำจิ้มต้องอร่อยค่ะ ปิ้งย่างกันสนุกสนาน แล้วเขาก็ยังมีของทอดด้วยนะคะ เอามาวางตอนร้อนๆเลย เฟรนช์ฟรายไส้กรอกก็มี โอ้ อาหารเยอะมาก ตรงนี้มีหยกค่ะ ยำหมูยอรสเด็ด อาหารถ้าพร่องไปเขาก็จะมาวางเติมอยู่เรื่อยๆ เรามีหน้าที่หยิบตักกิน จะตักมากเท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าเลย ขออย่างเดียว กินไม่ให้เหลือ ใครชอบชีสก็สั่งเพิ่มได้ สุขกับการกินกันเลยทีเดียว น้ำจิ้มอร่อยจริงๆค่ะ อิ่มอร่อย และใครอยากจะตบท้ายด้วยขนมเค้กและผลไม้ก็หยิบตักได้เลยค่ะ ร้านสะอาดนะคะ ติดมันพระรามสาม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นชีสยืดด้วย ราคาบุฟเฟ่ที่นี่ท่านละ สองร้อยสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รวมเครื่องดื่ม เด็กที่มีความสูงน้อยกว่า เก้าสิบ เซนกินฟรี แนะนำนะคะ ติดมันบุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อนสาขาพระราม3 มาแล้วรับรองว่าคุณจะต้องสุขกับการกิน สวัสดีค่ะ